มันมีบางฉากที่คุยกันแล้วเสียง continue ใช่ไหมแต่ว่า
แต่ก็แต่ก็กรณีเขาไม่ได้พยายามจะใช้เทคนิคนั้นใช่ไหม มันเกิด มันเกิดมันเกิด dramatic เออ ใช่ ไม่ได้ใช้ไง
คือมันไม่ได้ใช้แต่การตัดอะ
มันมี dramatic มันมี dramatic moment เกิดขึ้นแค่นั้นแหละ
มันมีความเห็นใจ
ไม่ใช่แค่มาเล่าเล่าเล่าแบบ
แต่แกไม่แกไม่สนใจเรื่องการ
แบบ
movement ของ
No, no,
ใดๆซึ่งมันเป็นลักษณะของดราม่าด้วยไง
นี่ไงคือบอกว่าเพราะว่าคำว่าดราม่าเนี่ยมันอยู่ในหลายบริบท
แกไม่สนใจเรื่อง editing ไม่สนใจเรื่องแสง ไม่สนใจเรื่องช็อตอะไรเงี้ย
He said he was a partisan during the war. So he was a communist uh, against the Nazis during the war. Patience, but I think uh, if you unpack, you let you working as an independent uh, documentary filmmaker. Very interesting style. Back again to this wide angle lens. Reverse angle, wide angle. Matching long lens. Looking out left to right, and he's looking out right to left, even though they change places on the screen.
มันเหมือนกับสไตล์ไม่สำไม่ไม่ได้สำคัญมาก แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราจะต้องนำเสนอสิ่งบางสิ่งของของคนที่เขาเอออาจจะต่างจากเราอะไรอย่างเงี้ยต่างจากเราต่างวัฒนธรรมเออแต่เป้าหมายคืออันนี้ส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันก็น่าจะแบบช่วยในเรื่องความเข้าใจซึ่งกันและกันมากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะไม่งั้นก็ <laughs> อันนี้อยากจะตั้งคำถามอาจารย์เหมือนกันพี่เถอะ <laughs> แบบว่าแบบว่าอยากจะตั้งคำถามว่าเออหนังชาติพันธุ์บางทีมันจำเป็นต้อง คือถ้าทำไปแล้วถ้าเกิดมันช่วยในเรื่องความเข้าใจชาติพันธุ์ซึ่งกันและกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะดีเนาะ
ก็หนังหนังเกี่ยวกับชาติพันธุ์ <laughs> หนังเกี่ยวกับชนเผ่าอะไรเงี้ยชนเผ่าต่างๆแต่มันยังมีอยู่ป่ะชนเผ่านี่เป็นเผ่าอะไร
เป็นหนังที่ถ่ายทอดความเป็นจริงแบบในมุมมองของนักวิทยา
เปิดโปงการเปลือยการชำแหละชีวิตของคนนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ก็ได้เป็นคนทั่วไปนี่แหละครับ
เป็นหนังที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ทางชาติพันธุ์เกี่ยวกับพวกผู้คนชนเผ่าผู้คนเชื้อชาติต่างๆนะคะ แต่ก็น่าจะมุ่งเสนอความจริง ของวิถีชีวิตของผู้คนมากกว่าที่จะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นอยู่แล้ว
สีสันของชีวิต ไม่มีครับ
อ่าเป็นบทหนังที่มันพูดถึงเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์โดยทั่วไปอ่ะ เออคือเวลาเรามองปุ๊บแล้วมันทำให้เห็นว่าอ๋อมนุษย์เขาทำอะไรกันเป็นยังไงกันชีวิตจิตใจอะไรกันเนี่ย เหมือนกับว่ามันไม่ต้องมีบทพูดบทบรรยายบทพากย์หรือว่าเป็น concept อะไรมากมายแต่ว่าพอเราดูแล้วเราเข้าใจว่าอ๋อมันมันถ่ายทอดเรื่องอะไรในความเป็นไปของมนุษย์
เรื่องราวของกลุ่มคน กลุ่มหนึ่ง
ชีวิตคนวัฒนธรรมวิถี อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือแต่ว่าน่าจะเป็นเขาเรียกเป็นเรื่องจริงแล้วก็ แล้วก็เป็นอะไรอะอาจจะเป็นการ observe ไซเยอะมากกว่าที่จะไปปรุงแต่งมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนังมันน่าจะแบบพยายามเข้าไปในพื้นที่แล้วพยายามอธิบายบริบทหรือก็หรือวิถีชีวิตของกลุ่มคนที่จะเข้าไปศึกษา ซึ่งบางครั้งมันอาจไม่จำเป็นต้องมี dialogue อะไรมากมาย แต่ว่า ภาพหรือว่าบทสนทนาหรืออะไรในณขณะนั้นมันอาจจะให้ความรู้สึกของคนดูร่วมเข้าไปว่าสังคมนั้นเขาเป็นยังไง มีวิถีชีวิตเป็นยังไง แล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือความสัมพันธ์ในชุมชนเป็นยังไง มันก็น่าจะเหมาะกับเป็นหนังที่แบบว่าจะไว้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรสื่อในการให้กับสำหรับนักศึกษาดูหรือว่าเอกเป็นเขาเรียกว่าสื่อสำหรับการสอนก็จะเป็นอะไรที่ดีมากที่หมายถึงว่าก่อนที่นักวิจัยจะเข้าไปลงพื้นที่ในชุมชนเนี่ยเขาก็สามารถแบบว่านำนำหนัง ethnographic เนี่ยให้นักศึกษาก่อนที่จะลงพื้นที่แบบว่าได้เรียนรู้ก่อนที่จะไป ลงพื้นที่จริงได้ ซึ่งออมคิดว่ามันก็เป็นประโยชน์สำหรับการศึกษามาก
ตอนแรกก็คือเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของหนังสารคดีครับ แต่ว่าพอมาเรียนมาศึกษาก็เข้าใจมากขึ้นว่ามันเป็นเรื่องราวที่บันทึกเรื่องราวจริง เพื่อให้รู้เกี่ยวกับเรื่องชนเผ่าต่างๆ ไม่ว่าชาติพันธุ์ไม่ว่าต่างชาติกันหรือว่าเอ่อชาติเดียวกันแต่ว่ามีชนเผ่าหลายหลายกลุ่มครับไม่ว่าอย่างอย่างของไทยก็มีเผ่ามงเอ่อมีม้งมีกะเหรี่ยงอะไรอะครับก็ได้ความรู้จากหลายๆคน
มันเป็นการถ่ายทอดการเล่าเรื่องโดยภาพและเสียง ของคนอื่น ที่เราคิดว่าเป็นคนอื่นที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรม เพื่อที่จะให้เกิดความเอ่อเข้าใจให้ให้เกิดการรับรู้เข้าใจในวิถีวัฒนธรรมของ คนคนอื่นที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมอะค่ะต่อคนอื่นที่ ที่อยู่นอกวัฒนธรรมที่ที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันให้รับรู้เข้าใจ ประมาณนี้ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของมนุษย์นะครับ เรื่องมนุษย์กับ กับสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย
จริงๆนี่เองก็ไม่ใช่นักมนุษยวิทยาเพราะไม่ได้เรียนด้านนี้ แล้วก็ไม่ใช่นักทำสื่อ แต่ว่าพอมาที่นี่ก็ได้เรียนรู้ก็คือ จากความคิดนี้นะก็คือ สิ่ง ข้อมูลหรือว่าภาพหรือว่าสิ่งที่เราได้นำเสนอเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตคนนะความเป็นตัวตนของเขา
เรื่องราวของการศึกษา ศึกษาคนมนุษย์ แต่ว่ามันเปลี่ยนจากจากทุกทีที่เราศึกษามนุษย์เนี่ยเราจะใช้ภาษาเขียนนะคะ ภาษาเขียนแต่ว่า visual เนี่ย มันก็เป็นภาษาเหมือนกัน แต่เราใช้ภาษาภาพ แต่ว่าภาพอะ ที่อบรมนะคะทำให้เข้าใจว่าภาพอะมีบางครั้งมีพลังมากกว่า ภาษาเขียน เพราะว่ามันสามารถบรรยาย อะไรได้มากกว่าที่ภาษาเขียนจะจะแสดงออกมาได้นะคะ
Stealing the moment of the flow of life คือเรื่องราวที่ถ่ายทอดมาจากการไป จับขโมยจังหวะชีวิตของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือคนใดคนหนึ่ง แล้วในชีวิตของเขาซึ่งกำลังเล่าเรื่องกำลังดำเนินอยู่ เราแค่ไป แคปชั่นไป crop เรื่องเขามา แล้วนำมาถ่ายทอดต่อเป็นเรื่องราวนำเสนอต่อผู้ชม
เป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของเกี่ยวข้องของผู้คนใช่ไหมแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นการเล่าแบบที่แบบว่า ธรรมชาติที่สุดอะคือเราไม่ได้ไปแต่งแต้มเติมสีสันอะไรมันมากมายคืออย่างที่มันเป็นอยู่ อย่างนั้นนะคะ natural setting
ถ้าเกิดว่าขี้เกียจเขียนงานชาติพันธุ์วานางก็ถ่ายทำซะ แล้วก็เอามาเล่าแบบใหม่ที่ไม่ต้องเขียน ง่ายๆ
That it's broken into shots.
ถ้ามันน่าเบื่อมัน ethnographic แล้วถ้ามันสนุกมัน documentary
Uh, experience one gonna shoot behind the scene.
Import the file.
And then we just have to
It comes in here.
Through.
Yeah, the same.
Yeah,
Everything's the same.
Drag something. So now this one is
Two or three second dissolve back here, two or three second dissolve that one.
Yeah. So you can of the
So from this workshop, I've gotten a much uh, clearer sense about how, you know, this category of ethnographic film is actually very blurry, blurry at the edges, <laughs> but but I think there are certain key uh, aspects or components, right? And one is this long-term relationship to to places or communities, that you can't do a hit and run ethnographic film, right? You have to really invest in the communities and in building a relationship with the communities that are the subject of the film.
Um, and then another thing that um, I think is really key that um, I've gotten a lot from Gary Kilday is this idea that, you know, through observational cinema, just the way in which film can convey this uh, experiential and emotional dimension of of life, this phenomenological aspect of ethnographic film is really powerful. And um, I forget now the name of that film by the, the Malian uh, filmmaker. Do you remember? What was the name of that film? But it's just so beautifully shot, and the way that it shows, it's it's just so humanizing. It's not othering, right? You don't feel like your subjects are there, oh, it's so, look at all these strange cultural practices or unusual, uh, you know, difference. You feel rather connected and empathetic towards the subjects, and that's really what I feel that I've learned about the power of ethnographic film.